สวัสดีค่ะ เมื่อวานหยุดไปหนึ่งวัน วันนี้หนู chinchin ได้ค้นหาคนดังมาคนหนึ่ง อยากนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ คนคนนั้นคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ประวัตินักฟิสิกส์ทฤษฎีที่ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 1879 ถึง 1955 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกิดปี 1879 ที่เยอรมนี ในวัยเด็กเขาพูดช้า เรียนช้า ถูกครูบอกว่าเป็นเด็กที่ไม่เข้าพวก แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาหมกมุ่นกับฟิสิกส์มากกว่าวิชาในห้องเรียน ชีวิตพลิกผันเมื่อเขาได้งานพนักงานในสำนักงานสิทธิบัตร ซึ่งกลายเป็นที่ที่เขาคิดทฤษฎีเปลี่ยนโลก ปี 1905 เขาสร้างผลงานสุดพลิกประวัติศาสตร์ รวมถึงทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ และสมการ E เท่ากับ mc2 ที่เผยความลับว่ามวลสามารถกลายเป็นพลังงานได้ งานเอฟเฟกโตโฟโตอิเล็กทริกยังทำให้เขาได้รางวัลโนเบล ต่อมาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของเขาทำให้มนุษย์เข้าใจแรงโน้มถ่วงใหม่หมด ไม่ใช่แรงดึง แต่คือการโค้งของกาลอวกาศ แม้ผลงานของเขาจะถูกโยงกับการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ แต่ไอน์สไตน์เป็นคนรักสันติภาพ และเตือนโลกถึงอันตรายของพลังงานทำลายล้างนี้เสมอ สิ่งที่เขาค้นพบถูกนำมาใช้ทั่วโลกวันนี้ GPS ที่ต้องใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพแก้เวลาของดาวเทียม พลังงานนิวเคลียร์ เลเซอร์ แผงโซล่าร์ และรากฐานของฟิสิกส์จักรวาลยุคใหม่ ตั้งแต่หลุมดำถึงบิ๊กแบง จากเด็กที่ถูกมองว่าเรียนช้า สู่ชายที่เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เข้าใจจักรวาล ไม่มีใครบอกได้ว่าความคิดต่างจะพาไปได้ไกลแค่ไหน แต่ไอน์สไตน์พิสูจน์แล้วว่ามันทลายขอบเขตของโลกได้จริงๆ อย่าลืม Subscribe ติดตาม เพื่อรับฟังประวัติคนดังคนต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ